สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 ที่สัญจรไปจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อจาก 2 คลิปก่อน ใน 2 คลิปก่อนที่ ผมออกไปแล้วนั้นนะก็จะเน้นดาวอาทิตย์คือดาวหนึ่ง ก็คือดาวหนึ่งเนี่ย ก็ไปดูในทักษะก็ปรากฏว่าเป็น ดาวที่อยู่ประจำทิศอีสาน แล้วก็ ในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็สัมพันธ์กับลัคนาซึ่งเป็น ราศีธาตุไฟด้วยกันระหว่างราศีสิงห์ ที่ดาวอาทิตย์อยู่กับราศีธนูที่ลัคนา อยู่นะครับก็สัมพันธ์กันตรีโกณถึงกัน ส่องแสงถึงกันเพราะฉะนั้นผมจึงให้ความสำคัญ ใน ดาวอาทิตย์คือดาวเลขหนึ่งนะครับ ทีนี้ ดาวที่ โคจรในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาล ที่อยู่ที่อีสานก็มีอยู่2ดวงก็คือดาวพฤหัสบดีเลข5กับดาวมฤตยูเลข0นะซึ่งอยู่ใน จรอยู่ในราศีพฤษภนะซึ่งเป็น ราศีของทิศอีสานนะก็ได้ดาว3ตัวที่มีความสำคัญก็คือ ดาวอาทิตย์1ดาวพฤหัส5ดาวมฤตยู0นะครับ ทีนี้ในคลิปเนี้ย ผมจะมาพูดถึงดาว ดวงหนึ่ง ซึ่งก็ มีความสำคัญมากนะครับก็คือดาวจันทร์ นะครับดาวจันทร์เนี่ย ปกติเขาจะเดินเร็วมากเร็วที่สุดในดาวทั้งหมดเนี่ยเขาเดิน ไปแต่ละราศีเนี่ยเขาจะเดินใช้เวลาแค่2วันครึ่งเท่านั้น ผมก็เลย ว่าดาวจันทร์เนี่ยเดินเร็วก็คงจะเป็นดาวที่ชอบท่องเที่ยวเนาะ ไปแป๊บเดียวก็ออกไปแป๊บเดียวก็ออกก็หมายถึงดาวที่ ชอบท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น การสัญจรเนี่ยมันก็หมายถึงการออกไปเที่ยวเนาะ เพราะฉะนั้นดาวจันทร์เนี่ย ซึ่งผมได้ตรวจสอบการสัญจรไปจังหวัดต่างๆที่ผ่านมาเนาะ ดาวสองหรือดาวจันทร์เนี่ย ก็ออกบ่อยเนาะก็ไปออกบ่อยนะครับ ซึ่ง ดาวจันทร์เนี่ย เขาเป็นดาวเขาเรียกว่าโคจรเร็วแล้วคือคิดว่าเป็นท่องเที่ยวพอไปสัญจรที่ไหนเขาก็จะตามไปเนาะแล้วก็ไปออกเนาะอันนี้เป็นความคิดของผมนะเพราะว่าผมติดตามดูว่า ดาวตัวไหนที่มันชอบมาตอนที่สัญจร ดาวจันทร์มามากที่สุด ดาวจันทร์เนี่ยมามากที่สุด อันนี้ผมดู เวลาประมาณสัก ปีสองปีที่ผ่านมานะ ปีสองปีที่ผ่านมาปีสองปีสามปีอะไรเนี่ย นะครับดาวจันทร์เนี่ย มาให้เห็นนะครับ ผมจึง ให้ความสำคัญกับดาวจันทร์ระดับหนึ่งแล้วไปดู ในวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยดาวจันทร์เขาก็กำลังโคจรจะย้ายราศี นะ เข้ามาสัมพันธ์กับลัคนาพอดีเหมือนกัน นะครับ นั้นดาวจันทร์ก็น่าจะ มีพลังอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับ คราวนี้เราเคยให้ไว้เนี่ยคือ1 0แล้วก็5เพราะฉะนั้นเราก็มาจับคู่เลย นะครับ คือเป็น1 2 0 2 5 2นะครับ ถ้า จะดักไว้ก็ได้เนาะเป็น2 2 3 2หรือ7 2นะครับอันนี้ก็ดักทิ้งไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เพราะว่าเลขที่ผมให้มันอาจจะไม่มีเนาะ1 1 2อะไรเงี้ยเนาะ มันอาจจะไม่มีเราก็ซื้อเลขอื่น ที่เกี่ยวกับเลข2ได้นะครับ เลข1เลข2เลข0เลข5เนี่ย4ตัวเนี่ยเนาะ บางทีเราก็ สลับเอาได้นะสลับเล่นเอา นะครับ อาจจะเป็น512นะ012หรือว่า712 212 312อะไรเงี้ยได้หมด อันนี้มันอยู่ที่ ดวงคนเราด้วยนะไปจับถูกไม่อยากเล่นเยอะก็สลับตัวเอาตัวที่ชอบใส่ไปพอมีโชคก็ถูกได้นะครับ แต่ผมฝากเลขหลักๆไว้ก็คือ4ตัว ก็คือ1052ไอ้ส่วน โทษนะครับไอ้ส่วนที่เคยพูดไว้นะท่านชอบท่านก็ใส่เลยนะเอามาใส่ได้เลข9เลข3เลข7เลข8อะไรเนี่ยท่านชอบก็เอามาใส่รวมกับพวกนี้เลย แล้วถ้ามีโชคมันก็ถูกเองอะครับ ที่ รีบมาออกก็เพราะว่าเดี๋ยวสลากกินแบ่งรัฐบาลมันจะหมดแล้วเนาะไม่มีขาย ตอนนี้มันก็ใกล้ออกละอันนี้ก็เลยเป็นแบบโค้งสุดท้าย ก็มันให้ดาวเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือดาวจันทร์ ซึ่งเป็นชาวดาวเขาเรียกตามผมเนี่ยผมว่าเป็นดาวท่องเที่ยว เขาชอบเที่ยวว่าสัญจรไปที่ไหนเขาตามไปนะ เนี่ย มันน่า จะมานะสองเนี่ยน่าจะมาได้นะครับ ก็เราก็ทิ้งไว้ไม่เสียหายที่ลอตเตอรี่ทิ้งไว้เนาะถ้ามันไม่มีเลขคือมันถ้าเป็นเลข มงคลอะไรที่เขาซื้อกันหมดแล้วเราก็ซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับ2 2ก็ได้ นะอย่าง22เงี้ย นะฮะ32 32อะไรเงี้ย นะครับที่มันไม่เกี่ยวนะ52อะไรเงี้ยก็ซื้อไว้ได้ ส่วน3ตัวอยากถูกรางวัลที่1เราก็ซื้อทิ้งไว้ก็ได้เนาะเอามารวมกัน4ตัวเนี่ย1502เนี่ยก็มารวมสลับกันไปสลับกันมานี้ถ้าท่านเห็นว่าเลขที่ท่านชอบน่าจะมา ท่านฝันดีหรืออะไรเงี้ยก็เอามารวมกับพวกเนี้ย ถ้ามีโชคท่านก็ถูกนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1 กันยายน 2567 ที่สัญจรไปจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากไว้นะขอให้ท่านทุกท่านเนี่ยโชคดีถึงจะออกร้อยเอ็ดมันไกลจากกรุงเทพก็ เนาะก็ขอให้โชคลาภมาอยู่ใกล้มือท่านเนาะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีกันก็ อย่าไปซื้อเยอะอะไรซื้อลอตเตอรี่เนาะก็ไม่สนับสนุนให้ ไปเล่นอะไรที่มันผิดกฎหมายนะครับก็อยากให้ ซื้อแต่ลอตเตอรี่มันก็มีโอกาสถูกรางวัลตั้งหลายรางวัลเลขหน้าเลข3ตัวหน้า3ตัวหลังเลขท้าย2ตัวอะไรเงี้ย นะครับก็ ซื้อไม่ต้องเยอะถ้าคนจะดวงดีก็ถูกเองนะครับอันนี้ผมมาวิเคราะห์ให้ฟัง นะครับ คราวก่อนก็ วิเคราะห์92เน้นก็ออก28 24 25ก็ให้ก็ไม่ออกไปออก28ก็ซึ่งเป็นเลขเนาะ ซึ่งเป็นเลขมงคลที่ไม่ได้ออกนานแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ งวดนี้ก็ มาฝากไว้ว่า ถ้าท่าน คิดว่ามันน่าจะมีเหตุมีผลน่าจะเป็นไปได้เนาะเป็นกำลังใจให้กัน ก็กด ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ คราวต่อไปออกคลิปอะไรเงี้ย มีเกร็ดความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ดูแล้วก็ไม่เสียหาย ไม่ชอบใจก็ผ่านไปไม่เป็นไรนะครับบางที ผมก็ต้องขออนุญาตขออภัยบางที กดติดตามไว้มันก็เด้งขึ้นมาบางทีท่านก็ยุ่งไม่อยากดูอะไรเงี้ยก็กดผ่านไปเลยครับถ้าไม่อยากดูไม่อยากอะไรก็กดผ่านไป นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่าไม่ซีเรียสไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ บางที ยุ่งๆกันนะมันเด้งขึ้นมาก็น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถ้าสนใจก็เปิดดูได้นะครับก็เป็นกำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้ามีติดตามเยอะๆก็เขาพอออกคลิปมาใหม่ๆเขาก็ เนาะจะให้เราขึ้นหน้าหน่อยเขาได้เห็นบ่อยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีทุกคนนะครับ ขอให้ มีความสุขในวันที่1 กันยายน 2567 ถูกหวย รวยโชคดีกันทุกคนไม่ถูกหวยก็ขอให้มีโชคลาภอย่างอื่นทั้งการงานธุรกิจอะไรของท่านนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคดีประสบความสำเร็จทุกคน ครับสวัสดีครับคลิปนี้